สวัสดีครับ
สองสองได้ยังไหม
เอ้าแล้วได้ยินเฉย
อ้าวเมื่อกี้บั๊กหรือเปล่าวะ
ตอนนี้หนูได้
เออบั๊กแน่เลย
เออหรือเมื่อกี้บั๊ก
น่าจะมีแบตเตอรี่กล้อง จะได้ถ่ายนาน
พอลงไปแล้วมันไม่ได้ยินไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ไอ้ที่มีเซลฟี่หมดด้วยสัตว์
ฮะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นนะอ่าขอขอไปไปอยู่ข้างหลังเลย เออ สวัสดีครับผม ช่อง IsMePon แล้ววันนี้พบกับทีมงานทั้งสามคนที่จะมาล่าท้าผีกันวันนี้ไปครับทุกคน
อีกนี่ก่อน
let's go <laughs> ไอสัตว์มีเซลฟี่โหมดด้วยกูจะรั่วเลย
ถ้ากูโดดไปกูตายปะวะ
อะไรนะ
ถ้ากูโดดไปกูมองว่ากูตายปะ
ก็ลองเนี่ย
เอาละครับถ่ายผมไว้ผมจะกระโดดลงไป
นะครับหนึ่งสอง
เพียง เออ
เชื่อไม่ตายว่ะ
งั้นเรากระโดดลงไปเลยเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปั๊มปั๊มปั๊มปุ๊บปุ๊บ
อะไร
ปุ๊บ
ตัวอะไรอะ
มันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยพอไปไหนใกล้เร็วพอไปไหนใกล้
สวัสดีครับ สวัสดีครับใครอะ
เออ อะไรอ่ะ
ว้ายเฮียตกใจหมดเลย
เสียงดังฟังชัด
แบตเหลือห้าสิบเจ็ดแล้วแบตกล้องเหลือห้าสิบเจ็ดแล้ว
เสียงดังฟังชัด
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เป็นอะไร
ตกใจ
ว้าย อะไรอ่ะ
texture มันน่ากลัว
จัดจัด พอจะพบอะไรหรือไม่
กระตายแล้วน่ากลัวไหม
นี่อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาแล้ว
หายก่อน ไปแล้ววู้ ไปไหนว้าว ลิก
มันต้องวิ่ง
ไปไหนไปทางไหนวะ ตกใจหมดเลย
เนี่ยตรงไปตรงไป
ทุกคนครับเมื่อกี้เราเจอผีวิ่งมาแล้วเราก็ตกใจ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็หาทางออกครับตรงนี้
ข้างออกข้างออกข้างออก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนคะตอนนี้เราเจอทางออกกันแล้วค่ะเรารอดกันแล้วค่ะทุกคน
เย้
เดี๋ยวพูดปิดรายการเดี๋ยวพูดปิดรายการเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคครับสำหรับการล่าท้าผีในวันนี้นะครับเราก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับ
โอ้
ไม่ผ่าน แต่ผีข้างนอกมันบีนะเว้ย
นั่นเหมือนไม่ใช่ผีเหมือนลุงกองมากกว่า พอไหม
ว้าว สวัสดีครับผมช่อง
ผีขึ้นก่อน
IsMePon แล้ววันนี้พบกับทีมงานทั้งสามคนที่จะมาล่าท้าผีกันวันนี้ไปครับทุกคน นะครับหนึ่งสอง
เออ
เชี่ยไม่ตายว่ะ
เหี้ยอะไรไม่รู้
ตัวอะไรอะ
มันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้ปอนไปไหนใกล้เร็วปอนไปไหนใกล้
โอ้โหในคอนเทนต์
ออกไปแล้ววิ่งเลยตัด
สวัสดีครับสวัสดีครับใครอะ
เออ อะไรอ่ะ
ว้ายเฮียตกใจหมด
แม่เจ้าน่ากลัวมาก
อ่า เฮียอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาแล้ว
What the fuck ไปก่อน ทุกคนครับเมื่อกี้เราเจอผีวิ่งมาแล้วเราก็ตกใจ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็หาทางออกครับตรงนี้ ขณะนี้เรากำลังหาทางออก
มุมคน
และมันอยู่ข้างหน้าครับ แล้วแม่งส่องไม่เจอแม่ง
มันยังอยู่มันยังอยู่
เฮ้ยขาออกขาออกขาออก
ทุกคนคะตอนนี้เราเจอทางออกกันแล้วค่ะเรารอดกันแล้วค่ะทุกคน โอเคครับสำหรับการล่าท้าผีในวันนี้นะครับเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ
โอ้
ระทึกขวัญมาก
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยร้อยยี่สิบสี่ไอ้สัตว์
อันนี้คือหมดแล้วเหรอ
แต่กล้องแต่กล้อง
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเป็นวันที่สองนะครับ
ยา
เพื่อนผมเล่นอะไรไม่รู้แดงๆ ดูบรรยากาศรอบ
เสียงประตูน่ากลัวมาก
เดินตรงกันไหม ตอนนี้เกิดไปกัน
ๆไปเด็ก
เว้ยเว้ย
อะไร
ข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ย
อ้า
โอ้
ตามรถไฟไปแล้วค่ะ หนีมา รถไฟหนีมา มันมาแล้ว
ไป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 วิ่งไปวิ่งไป
ไอ้เหี้ยไอ้พุทธมันไปไหนแล้วไอ้เอ็นไอ้พุทธไปไหน
โอ้ยพี่มันตามพี่พูดไป
ไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอไอ้เหี้ย แต่ต้องแต่ต้องเลย
ตะกง ตะกงตะกงคุณโอ๊ต
เอ๊ะแต่ต้องหาย ไอ้แต่ต้องอยู่นี่แต่ต้องอยู่นี่
ไอ้เหี้ยวิ่ง
นี่ครับอยู่นี่ครับ
แค่นั้นแหละพอดีพอปอ
ไปกันเต็มเลยครับ เห็นเห็นเห็น
ถ่ายติดปะเออ แต่ก็คือออกซิเจน
แบตเหลือครึ่งเดียว
หายไปครึ่งนึง
เออมันต้องเปิดอ่ะ
เฮ้ยกรุงเทพเจออะไรด้วย ของใครหัวกระโหลกของใครก็ไม่รู้
เออหัวกะโหลก
เย้
เธอ
สงสัยเลยสงสัย
เย้
โอ้ย
เลย สงสัยเลย
ไม่ เลย
เอ้หัวกะโหลกใครก็ไม่รู้ เฮ้ยทำไมผมแปลกเองวะ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เป้งไอ้เป้ง
เฮ้ยเฮ้ยแซมแรมถ่ายปืนดิ
ผมอย่าบังผม
ผมผมฉายให้ผมฉายไฟให้
มันหายไปแล้ว
เนี่ย
แอะแน่ โอ๊ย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 
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันเข้ามา
โอ๊ย
วิ่ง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  โอ้ยกูตายนะตายนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไปเฮียไปดีกว่า ไปดีกว่า สวัสดีนน
ต้องแต่ต้อง
นนนนคุณนนทวัฒน์ด้วยนะครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเป็นวันที่สองนะครับ
เอ้ยเอาว่ะ
สองนะครับ
เพื่อนผมเล่นอะไรไม่รู้แดงๆดูบรรยากาศรอบๆดีกว่า
เพื่อนผมเล่นอะไรไม่รู้แดง
แต่ยังเห็นอีโม
หนูขำโหมดเซลฟี่อ่ะแบบ
ผมจะกระโดดลงไปแล้วนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร แล้วมันตามอย่างไวอะน่ากลัวจัด
อู้พี่อันนี้อันนี้ชัดมาก
เป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
วิ่งหนี
แล้วกล้องอีโมจิอ่ะอีโมจิร้องไห้
วิ่งหนี อ๋อ
ขยันตัด
เว้ยเฮ้ยผมดูกึ่มพังไอ้เหี้ยเอาแต่หัว
อุ้ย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 
มีเขามีโชว์กระจก
กะโหลกของใครก็ไม่รู้เฮ้ยเกิดกระกอบแตก
เออหัวกะโหลก เธอ
เออ
เอ๊
ปั้นบอกว่าไอ้ปั้นบอกว่าถ้าถ่ายติดมอนเยอะๆเราจะได้ยอดวิวขึ้น
เอ้ หัวใครก็ไม่รู้
คุณมา
นี่คืออะไรเนี่ย
วิ่งอีกแล้ว
คุณอะไรตามเรามา
ถ่ายแต่ตอนวิ่ง
กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
วิ่งอีกแล้วแล้วก็โคตรปั่นนะ
ล่าท้าผีมาก
เอ้ยเอ้ยโอ้โหพี่เห็นชัดเลย
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตายนะตายนะ
ชัดมาก
ไปไป
โอ้ย
ไปดีกว่า
โอ้ยกอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันกำลังจะตามผมมาแล้ว คุณเห็นอะไรบ้าง
อ๋อนี่มึงยืนอยู่เฉยๆนี่มึงถ่ายอยู่นะ
หายไปแล้วครับ เหลืองๆนั่นคืออะไรไม่รู้ครับ
รอรอให้
เออ
monster มันมา
เต็มเลย
จะได้เยอะจัด
อุ้ยสองร้อย
อีกแค่ห้าร้อยวิว
เฮ้ยโอ้โหวันที่สามชิวเลย
แต่ลองลองแชร์เลย
หนูเอ๊ะทัน
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เอ
เออเท่เท่ว่ะ
โอ้โห
อ เออไปไป
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
เดี๋ยวว่าเริ่มมีงบเริ่มมีงบ
ไป
โอเคดูเป็นกองหนังขึ้นมา
ไป พี่ อีกห้าร้อยคนดูเราจะครบสามพัน โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยหลังไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์
ไหนไหน โอ้ไอ้เหี้ยหอยอีกแล้ว
เหี้ยหอยท่าอีกแล้ว
อีหอย
เออเดี๋ยวผมขอ เซลฟี่กับหอย
โอ้ยหอยแพ้แสงเหรอ
นี่นะครับ นี่ก็คือหอยนะครับ ไหนวะ
จะทำยังไง
ไอ้ที่ นี่นะครับดูดูนี่ครับเพื่อนผมเองครับนายหอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หอยกันหอยกัน
ไม่ก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหน้ามีแมงสาบไม่ใช่กบตัวเหี้ยอะไร
พี่แอน
เฮ้ยมันไปเหี้ยอะไรมามันไปเหี้ยอะไรมา
ไหน อุ้ย
ไม่
โอ้โห
ระเบิด
มันคือระเบิด
โอ้โหโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยใครโดนหอยกัดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเปิดลงเปิดลงเปิด
โอ้ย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  สวัสดีครับ อุ้ยข้างหลัง ไอ้เหี้ยตากล้องตายโอ้ยเหี้ยกูจะตายอ่ะ โอ้ย
ไม่ใช่ครับตอนนี้ที่จะบ้าของตัว โอ้ โอ้
กล้องอยู่ไหนอะ
อ้า อ้า อ้า
กล้องอยู่ไหนแอนไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กลับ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 เลยกลับเลยกลับเลย
ผมต้องกลับมาอ้าว
กลับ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  แอนอยู่ไหนวะ แอน เอา แอน What the f แอน อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปกลับไอ้เหี้ย ไม่อยู่แล้ว
แล้วฟ้าไปไหนอะ
ตายหากันหมดแล้วสองคนนั่นน่ะ
ฟ้าตายเหรอ
ตาย เอากล้องมาปะเอากล้องมาปะ
เอามาเอามา
โอเคไป
โอ้ยเหี้ยแม่งโดนกัดตูดอะ แม่งเหวี่ยงกูไปไหนไม่รู้แม่งเหวี่ยงกูสองสามรอบอะ
เอาไอ้แอนไอ้
โดนเครื่องดูด
เดี๋ยวกลัวได้แล้วแหละห้าร้อยอ่ะ
ไปดูช็อตกูตายดิไอ้เหี้ยแม่งโคตรมั่วซั่วจัด
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่สามที่เราเข้ามาที่นี่แล้วนะครับ
พร้อมรับคอนเทนต์ คอนเทนต์ไม่ได้
ครับครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ
เอาละครับ
เสียงโคตรเทสดี
เฮียนี่แคบๆโคตรน่ากลัวเลย
ตอนนี้เราอยู่ในซอกแคบๆใครเขาต๊อกทั้ง
ตอนนี้เราอยู่ในซอกแคบ
ไอ้จัน
วัน
เขาไม่ได้บ้าน
สิ่งที่ตามผมมาตอนนี้ก็คือหอยนะครับ
ไม่ถ่ายแต่หน้า
ไหนวะ
อุ้ยแต่ไฟฉายหนูตกอ่ะ
ไอ้ที่ นี่นะครับ ดูดูนี่ครับ เพื่อนผมเองครับ นายหอย
โอ้ยโดน
หอยกัดหอยกัด
จะโดนกัดอยู่เลยสัตว์
อุ้ยแต่ว่า เฮ้ย เรือเรากำลัง
อะไรครับเนี่ย คืออะไรวะ
เหี้ยตัวนี้กูตาย
เออ โอ้ยตัวเหี้ยแล้วมันก็เอือ
แขนหอย
ครับ ว้า
โอ้ตาย
อุ้ย
เอ้า
เออ
เอือ
ฮกตายครับตอนนี้
แล้วก็มีคนเก็บกล้องไป
มีกรรมการของตัวอ้าว
ไอ้เหี้ยถ่ายศพไปหมด
โอ้ โอ้ อ้าวอ้าว
เรือเราเป็นพันแล้ว
อ้าว
เรือเราเป็นพันแล้ว
โอ้โห
หายเยอะ
อ้าวงงงี้งงงี้งงงี้
ติดเยอะมาก
กลับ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 เลยกลับเลยกลับเลย
ผมมองกับไอ้อ้าว
ดูชีวิต
เวียง
มึงก็ยังจะถ่ายเลย
ช่วยด้วย
เออ เออ
แม่งไม่ติดเสียงกรีดร้องกูด้วยนะตอนกูตายอะ
เนี่ยกูกี้เก่งกันไม่ใกล้ๆกูกองกลับเลย
เออ